สวัสดีครับ คลิปนี้เราอาจจะใช้คำว่าสิ้นสุดการรอคอยสำหรับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแล้วก็ได้เหมือนกันนะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทุกคนทราบกันดีครับ รูเบน อโมริมคือเฮดโค้ชคนใหม่ของแมนยูไนเต็ด แต่จนแล้วจนเล่าก็ยังไม่มีอะไรที่มันเป็นรูปธรรมจับต้องได้ แบบที่ไม่ใช่แค่การสัมภาษณ์หรือเดินทัวร์สโมสร แต่เรากำลังหมายถึงการลงคุมฝึกซ้อมอย่างเป็นทางการ ซึ่งณตอนนี้ครับเมื่อช่วงดึกคืนที่ผ่านมาทางสโมสรปีศาจแดงได้ปล่อยภาพออกมาเป็นที่เรียบร้อยกับการคุมทัพลงฝึกซ้อม session แรกให้กับแมนยูไนเต็ดของเฮดโค้ชคนใหม่อย่างรูเบน อโมริมครับ แต่ก่อนจะว่ากันถึงเนื้อหาต่อไปนี้ต้องขอขอบพระคุณทางซูซูกิมาณที่นี้ด้วยครับ
Suzuki Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี มอบส่วนลดสูงสุด แปดหมื่นสี่พัน บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน หรือเลือกรับ Suzuki Worry Free Program ที่จะช่วยดูแลรถคุณนานถึง เจ็ด ปี รับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือโชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศครับ
และนอกจากนี้ครับก่อนจะว่ากันถึงเนื้อหาของเราถ้าเกิดใครเข้ามาแล้วก็ฝากทุกคนครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องแฟนบอลด้วยนะครับและถ้าเกิดชื่นชอบจริงๆฝากทุกคนกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับทีนี้มาต่อกันที่เนื้อหาประเด็นของเราครับอย่างที่เกริ่นไปเลยว่าเราอาจจะใช้คำว่าสิ้นสุดการรอคอยสำหรับแฟนบอลแมนยูไนเต็ดแล้วก็ได้เหมือนกันเพราะเมื่อคืนที่ผ่านมามีภาพครับที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยลงมาในสื่อโซเชียลว่าทางรูเบน อโมริมครับเฮดโค้ชคนใหม่ได้ลงพาลูกทีมฝึกซ้อม session แรกอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยจากที่มากันตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วกว่าจะรอใบอนุญาตทำงานรอวีซ่าทีมงานคนนั้นคนนี้ขนกันมา สี่ห้า คนกว่าทุกอย่างมันจะเสร็จสิ้นเอาจริงๆมันก็ยังไม่ได้อนุมัติครบทุกคนหรอกครับแต่ว่ามันถึงกำหนดการที่รูเบน อโมริมต้องทำงานแล้วและเมื่อคืนนี้ก็มีภาพว่าเจ้าตัวครับลงพาลูกทีมฝึกซ้อม session แรกเป็นที่เรียบร้อยก็รอดูครับว่าหลังจากนี้ปีศาจแดงยุคใหม่ภายใต้การโค้ชของรูเบน อโมริมมันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนทีนี้ครับสิ่งที่น่าสนใจมันก็คือบรรดากลุ่มผู้เล่นที่อยู่ร่วมซ้อม session แรกกับรูเบน อโมริมด้วยก็จะมีทั้งจอห์นนี่ อีแวน มาคัส แรดฟอร์ดรวมถึงอันโตนี่อันนี้คือที่เราเห็นภาพออกมาเลยนะว่ามีพวกเขาอยู่ในเฟรมร่วมด้วยส่วนคนอื่นๆมีใครบ้างอันนี้เดี๋ยวต้องตามติดติดตามกันอีกทีส่วนนอกจากนี้ครับที่น่าสนใจไม่แพ้กันแล้วอยู่ในเฟรมเช่นกันคือที่บอกว่าน่าสนใจก็เพราะว่าเป็นบรรดาผู้เล่นที่เอริกเทนฮากได้ใช้งานน้อยมากๆในฤดูกาลนี้เอาจริงๆบางคนเนี่ยตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วด้วยซ้ำก็ร่วมอยู่ใน session การซ้อมนี้ด้วยเหมือนกันนั่นคือในรายของลุคชอกับเมสันเมาท์นอกจากนี้ก็จะมีเลนี่โยโรมีคอบบี้เมนูและอีกคนที่แฟนๆปีศาจแดงเพิ่งได้เห็นสวมยูนิฟอร์มของแมนยูไนเต็ดลงสนามให้กับทีม ยู ยี่สิบเอ็ด นั่นคือไทเรลมาลาเซียที่ก็ร่วมซ้อมอยู่กับทีม session นี้เหมือนกันครับและนอกจากนี้ครับนอกจากบรรดาทีมชุดใหญ่ที่เราคุ้นหูคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีเมื่อวานนี้ครับมันมีรายงานออกมาก่อนว่าทางรูเบน อโมริมครับได้ผลักดันเด็กอายุ สิบหก ปีคนหนึ่งครับให้เข้ามาร่วมซ้อมอยู่ใน session นี้ด้วยโดยเจ้าตัวครับมีชื่อว่าก็อดวิลคูคอนกี้ครับซึ่งเป็นดาวรุ่งวัย สิบหก ปีตามรายงานบอกว่าเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ถนัดเท้าซ้าย ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นจุดที่น่าสนใจและมันสามารถเชื่อมโยงกับแมนยูไนเต็ดณปัจจุบันได้ในแง่ของสถานการณ์ เนื่องจากถ้าเกิดใครตามข่าวกันมาจะทราบดีครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดตอนนี้ต้องรอเช็คอาการของลิซันโดมาติเนสรวมถึงวิกตอร์ลินเดเลิฟที่กำลังเดินทางกลับมารั้วแคริงตันเพื่อมาตรวจอย่างละเอียดอีกทีว่าทั้งสองคนเนี่ยอาการบาดเจ็บมันร้ายแรงรุนแรงขนาดไหนและต้องใช้เวลาพักฟื้นรักษาตัวนานขนาดไหนจะพร้อมในเกมสุดสัปดาห์นี้เลยไหมหรือต้องเป็นเกม week ถัดไปหรือจะนานกว่านั้นตรงนี้คือจุดที่สโมสรแมนยูไนเต็ดรวมถึงตัวรูเบนอโมริมต้องรอรายละเอียดข้อมูลอีกทีมันก็เลยทำให้มีการคาดเดาว่าอาจจะเป็นเพราะเหตุผลนี้หรือเปล่าทางอโมริมก็เลยมีการผลักดันเด็กบางคนขึ้นมาเพื่อมาดูเนื้อดูตัวกันก่อนว่าถ้าจำเป็นต้องเอาไปอยู่บนม้านั่งสำรองจริงๆเด็กๆเหล่านี้พอจะไปอยู่ตรงนั้นได้หรือเปล่าอะไรทำนองนั้นอันนี้เป็นการคาดเดาเนาะและนอกจากนี้ครับในตำแหน่งเซนเตอร์ที่น่าสนใจอีกคนคือแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ยังไม่ได้มีรายงานว่าเขาร่วมซ้อมอยู่ใน session ด้วยซึ่งก็ต้องบอกว่าแม็กไกวร์เนี่ยยังไม่ได้มีรายงานรายละเอียดระบุชัดเจนสักเท่าไหร่ว่าจะกลับมาได้เมื่อไหร่ซึ่งก็ต้องตามกันดูต่อไปครับและมันหมายความว่าณเวลานี้เซนเตอร์ชุดใหญ่ของยูไนเต็ดที่เอาแบบว่าถ้าเกิดมันไม่มีอะไรที่เป็นเหตุอุบัติเหตุเกิดขึ้นอีกสองคนที่พร้อมแน่ๆคนหนึ่งครับคือมัตไทเดลิกส่วนอีกคนหนึ่งคือจอห์นนี่อีแวนเอาจริงๆมันก็อยู่ในสถานการณ์ที่จะบอกไม่น่าห่วงก็คงไม่ใช่เท่าไหร่นะเพราะว่ามันจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรูปแบบใหม่ที่จำเป็นต้องใช้ปราการหลังตัวกลางสามคนลงสนามพร้อมกันนี่เอาแค่ตัวจริงตัวหลักที่พร้อมอยู่ในสนามจริงๆเนี่ยมีแค่สองคนเท่านั้นเองนะส่วนในรายของโยโรก็ต้องดูอีกทีว่าจะพร้อมขนาดไหนแม้จะมีภาพกลับมาซ้อมแล้วรวมถึงมาร์ติเนสกับลินเดเลิฟก็ต้องตรวจเช็คละเอียดกันอีกทีทำไปทำมาปัญหาตำแหน่งเซนเตอร์มันก็เริ่มมีวกเวียนวกวนมาให้รูเบนอมริมได้คิดได้แก้เหมือนกันเนาะแต่เชื่อว่าถ้าเกิดมันมีเหตุจำเป็นจริงๆสุดวิสัยมันเกินคาดการณ์และยังไงก็ต้องใช้คู่นี้เป็นตัวจริงแล้วต้องเอาคนอื่นเนี่ยมาเล่นแทนไปก่อนมันก็เป็นไปได้ครับที่นูแซมมาซาอุยอาจจะได้มีโอกาสถูกโยกมาเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วให้อีแวนยืนเป็นตัวกลางโดยที่เดลิกยืนเป็นเซนเตอร์ตัวขวาแก้สถานการณ์ไปก่อนก็เป็นได้เหมือนกันตรงนี้เดี๋ยวติดตามข่าวสารอย่างละเอียดกันอีกทีซึ่งถ้าเกิดไม่อยากพลาดข่าวสารของแมนยูไนเต็ดฝากติดตามช่องแฟนบอลเอาไว้เลยนะครับขอบพระคุณมากครับทีนี้ครับด้วยตำแหน่งด้วยสถานการณ์ที่เราบอกว่ารูเบนอมริมเข้ามาไม่เท่าไหร่ก็เริ่มมีงานให้ปวดหัวแล้วเอาจริงๆครับเมื่อคืนนี้ก่อนจะมีภาพฝึกซ้อมสำหรับรูเบนอมริมและสถานการณ์ของแมนยูไนเต็ดก็ต้องบอกว่าเขามาเริ่มงานสำหรับบางคนอาจจะมองว่าตัวรูเบนอมริมครับเข้ามาเริ่มงานในสถานการณ์ที่สโมสรแมนยูไนเต็ดเนี่ยมันไม่ได้ตกทุกข์ได้ยากเหมือนในยุคบอร์ดบริหารอย่างที่หลุยส์ฟานเกาเข้ามามูรินโญ่เข้ามาเจอกับยุคเอ็ดวูดเวิร์ดเอริกเทนฮากเข้ามาก็ทำงานภายใต้โครงสร้างของตระกูลเกลเซอร์เหมือนเดิมแต่ทางรูเบนอมริมครับเขาจะเข้ามาพร้อมกับทำงานใต้โครงสร้างของบอร์ดบริหารชุดใหม่ที่ดูแลภาคส่วนฟุตบอลอย่างอินเนออสกรุ๊ปมีคนที่มีความรู้ความสามารถมากมายที่มีชื่อเสียงอย่างแดนแอชเวิร์ธโอมาบาลาดารวมถึงเจสันวิลค็อก ไอ้ตรงนี้คือจุดที่แฟนๆยูไนเต็ดเชื่อกันว่ารูเบน อโมริมน่าจะได้เปรียบผู้จัดการทีมหรือเฮดโค้ชคนก่อนๆที่มาทำงานก่อนหน้านี้ แต่ประเด็นครับด้วยความที่มันหมกปัญหาเดิมๆเอาไว้หมกปัญหาที่แฟนๆหลายคนก็รู้กันดีหลายๆปัญหาครับถูกหมกไว้ใต้พรมโดยเฉพาะในแง่ของการใช้จ่ายการใช้เงินเพื่อเสริมทัพและหลายต่อหลายคนครับคือการเสริมเข้ามาแบบที่ขาดทุนย่อยยับซึ่งประเด็นนี้ครับเจมส์ดักเกอร์จากค่ายเทเลกราฟก็มีรายงานเอาไว้เหมือนกันว่าทางรูเบน อโมริมกับแมนยูไนเต็ดณเวลานี้ครับพวกเขาอาจจะต้องทำงานยากลำบากหน่อยโดยเฉพาะในแง่ของการเสริมทัพก่อนหน้านี้ครับมีแฟนเพจแฟนช่องพยายามส่งข้อความมาถามผมว่าพี่ครับไม่อัปเดตข่าวซื้อขายหรอเอาจริงๆส่วนตัวผมเนี่ยผมยังไม่เห็นมันมีข่าวซื้อขายที่น่าเชื่อถือหรือใกล้เคียงขนาดนั้นแล้วน่าแปลกใจนะที่ปัจจุบันเนี้ยรูเบน อโมริมเพิ่งเข้ามาคุมทีมและเพิ่งจะซ้อม session แรกเมื่อคืนที่ผ่านมาที่เราได้เห็นภาพกันแต่ปรากฏว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายๆคนตั้งคำถามว่าพี่ครับรูเบน อโมริมไม่สนใจใครหรอแมนยูไม่มีข่าวกับนักเตะตัวใหม่หรอเอาจริงๆนักเตะทุกคนที่อยู่ในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณเวลานี้คือนักเตะใหม่ของรูเบน อโมริมทั้งหมดเลยผมอยากให้ทุกคนโละภาพเก่าๆว่าใครมาเล่นยังไงใครมันฟอร์มเป็นยังไงทิ้งไปก่อนและเรามา reset พร้อมกับเฮดโค้ชคนใหม่ของเราโอเคครับมันอาจจะเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้กับภาพจำเดิมๆที่นักเตะบางคนจะมีนิสัยหรือมีเอกลักษณ์บางอย่างที่ชวนให้หงุดหงิดใจตรงนั้นก็อยากให้ลดละไว้ก่อนนิดนึงแล้วลองดูในสนามในยุคใหม่จริงๆถ้าเกิดยังมีพฤติกรรมเดิมๆเราค่อยมาต่อยอดวิพากษ์วิจารณ์กันต่อแต่ณตอนนี้รอให้ถึงเกมแรกก่อนเราค่อยว่ากันรวมถึงประเด็นซื้อขายอย่างที่อธิบายไปเลยนักเตะทุกคนคือนักเตะใหม่ที่รูเบน อโมริมจะต้องเข้ามาแล้วมาทดลองใช้งานมาลอง adapt มาลองพัฒนาศักยภาพของพวกนี้ดูว่าเขาจะสามารถต่อยอดนักเตะเหล่านี้หรือดึงศักยภาพนักเตะเหล่านี้ที่เคยอาจจะฟอร์มไม่ดีหรือผลงานไม่ดีให้มันมีผลงานที่ดีขึ้นได้หรือเปล่าซึ่งตรงนี้ครับเจมส์ดักเกอร์ก็รายงานเอาไว้เช่นกันว่าทางแมนยูไนเต็ดหรือบอร์ดบริหารที่ไปดึงรูเบน อโมริมเข้ามาเนี่ยเขาก็ต้องการให้ทางรูเบน อโมริมเข้ามาเพื่อดึงศักยภาพนักเตะชุดนี้ออกมาก่อนและเอาให้มันสุดจริงๆถ้าเกิดว่ามันไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ยค่อยว่ากันถึงในแง่ของการปล่อยตัวเก่าแล้วซื้อตัวใหม่เข้ามาเพราะบรรดาบอร์ดบริหารของแมนยูไนเต็ดครับยังมีความรู้สึกเชื่อมั่นลึกๆว่านักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดนี้หลายๆคนยังมีศักยภาพเชิงลึกที่ยังไม่ได้ถูกดึงออกมาภายใต้การโค้ชของเอริกเทนฮากก็ต้องมาตามดูกันครับว่างานนี้ทางรูเบน อโมริมจะสามารถทำโจทย์นี้ได้แตกหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าเขาทำไม่ได้หรือดึงศักยภาพนักเตะให้ดีขึ้นมาไม่ได้จริงๆบอกเลยครับว่างานหยาบเพราะว่าการจะไปซื้อนักเตะคนใหม่เนี่ยมันก็จะต้องอิงกับการขายนักเตะให้ได้ด้วยซึ่งเรื่องการเงินของแมนยูไนเต็ดอย่างที่เราทราบกันเลยขนาดเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันยังโดนปลดอะ แล้วเรื่องการซื้อนักเตะเข้ามาใหม่เนี่ยมันคงเป็นเรื่องยากโดยเฉพาะกับตลาดหน้าหนาวที่ปกติก็ไม่ค่อยมีใครเขาทำกันหรอกในแง่ของการเสริมทัพหน้าหนาวเป็นไปได้ถ้ามันจำเป็นจริงๆมีนักเตะเจ็บเยอะจนไม่มีตัวใช้มากที่สุดมันก็แค่การยืมตัวเท่านั้นแหละครับเพราะฉะนั้นเรื่องข่าวลือการซื้อขายผมอาจจะยังไม่ได้มีอะไรมาอัปเดตเนาะส่วนงานของรูเบน อโมริมก็ต้องเอาใจช่วยครับว่าเขาจะสามารถดึงศักยภาพนักเตะเหล่านี้เพื่อประคับประคองแมนยูไนเต็ดให้มันมีผลงานที่ดีรอบอร์ดบริหารฟื้นเรื่องการเงิน และที่สำคัญครับการฟื้นเรื่องการเงินนอกจากขายผู้เล่นมันก็คือเรื่องการที่อโมริมครับต้องพาแมนยูไนเต็ดมีผลงานที่ดีทั้งในบอลลีกและบอลถ้วยโดยเฉพาะโปรเจกต์สำคัญสำหรับแมนยูไนเต็ดที่ฤดูกาลนี้ใช้คำว่าเป็นเป้าหมายได้เลยและมันยังพอมีลุ้นอยู่นั่นคือการติด top four เพื่อไปรายการแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะตรงนั้นครับจะมีตัวเงินมีเม็ดเงินที่เข้ามาหมุนเวียนภายในสโมสรและจะสามารถมีเงินสปอนเซอร์มีเงินโน่นเงินนี่ที่พอจะทำให้มันหมุนเวียนในระบบแล้วไม่ย่อยยับจนเกินไปแต่ถ้าเกิดไม่ได้ไปเล่นบอลยุโรปหรือไม่ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกตรงเนี้ยต้องบอกว่างานหนักเพิ่มเป็นสองเท่าเข้าไปอีกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับโจทย์ตรงนี้ก็ไม่ใช่งานง่ายแม้เราจะดูในตารางบอกว่าเฮ้ยแมนยูไนเต็ดอยู่อันดับตั้งสิบสามแต่คะแนนห่างจากพื้นที่ top four เนี่ยมันแค่สี่แต้มเท่านั้นเอาจริงๆมันอาจจะใช้ระยะเวลาในความสำเร็จของเราและความผิดพลาดของคู่แข่งสักสองเกมสามเกมเราก็น่าจะขยับเข้าใกล้ได้แล้วซึ่งมันเป็นเรื่องจริงครับแต่ประเด็นคือโปรแกรมต่อจากนี้ของรูเบน อโมริมในห้าเกมถัดไปมันก็จะใช้คำว่างานหินหรืองานไม่ง่ายได้เหมือนกันนะโดยเริ่มเกมแรกครับคือทริปไปเยือนอิปสวิชในสุดสัปดาห์นี้หลายคนอาจจะบอกว่าการเยือนอิปสวิชเนี่ยมันไม่ใช่งานยากหรอกมันน่าจะผ่านได้ในความเป็นจริงมันเป็นแบบนั้นครับถ้าเกิดดูจากภายนอกแต่ประเด็นคือแมนยูไนเต็ดที่เพิ่งมีการเปลี่ยนแปลงและเราก็ยังไม่รู้ด้วยว่าขุมกำลังที่จะเดินทางจากฟีฟ่าเดย์กลับมาเนี่ยจะพร้อมสมบูรณ์ขนาดไหนและการต้องไปเยือนอิปสวิชทีมของคิลแลนแมคเคนนาผมเชื่อว่าตัวแมคเคนนาเนี่ยน่าจะมีพลังแฝงบางอย่างเหมือนอยากพิสูจน์ตัวเองและด้วยแนวทางของอิปสวิชครับรูปแบบการเล่นแนวทางการเล่นค่อนข้างชัดเจนผมอาจจะไม่ได้ดูบ่อยแต่เกมที่ผมได้ดูเต็มๆเนี่ยคือนัดแรกที่เจอกับลิเวอร์พูล สี่สิบห้า นาทีแรกของอิปสวิชในเกมเจอกับลิเวอร์พูลพวกเขาทำให้ทัพหงแดงเหนื่อยได้เหมือนกันและกับตอนนี้ที่มันผ่านมาเป็นสิบเกมมีการปรับตัวแล้วเริ่มคุ้นกับลีกเริ่มคุ้นกับตัวผู้เล่นหลายๆคนก็ไม่แน่เหมือนกันว่าบริบทสถานการณ์มาเจอกันตอนนี้มันก็อาจจะไม่ใช่งานที่ง่ายขนาดนั้นของแมนยูไนเต็ดก็ได้แต่ถ้าเรายึดกับคำว่าฮันนีมูนพีเรียดหรือช่วงฮันนีมูนช่วงเริ่มต้นใหม่ของเฮดโค้ชก็เป็นไปได้ที่แมนยูไนเต็ดอาจจะจบเกมด้วยสกอร์สวยงามโดยผลการแข่งขันที่น่าพอใจก็เป็นได้เพราะฉะนั้นเกมนี้จะว่ามันง่ายมันก็ดูง่ายครับแต่ถ้าจะว่ามันยากมันก็แอบยากอยู่หน่อยๆเหมือนกันแต่ไม่ได้มากมายขนาดนั้นทีนี้ครับถัดมาเป็นเกมกลางสัปดาห์เจอกับโบโดกิมซึ่งนี่คือรายการยูโรปาลีกที่รูเบน อโมริมไม่รู้แหละพื้นที่ top four ในลีกจะเป็นยังไงแต่ในยูโรปาลีกก็จำเป็นต้องชนะให้ได้หลังจากที่แมนยูไนเต็ดเล่นสี่เกมมีหกแต้มจริงๆเพิ่งมาได้หกแต้มแบบที่น่าพอใจเนี่ยก็คือนัดล่าสุดของฟานิสลอยนี่แหละเพราะก่อนหน้านี้ในยุคเทนฮากสามนัดมีสามแต้มโอ้โหมันน่าละเหี่ยใจก็หวังว่าอโมริมเข้ามาแล้วจะสามารถพายูไนเต็ดเก็บสามแต้มได้ต่อเนื่องในยูโรปาลีกเพื่อให้มันหายใจหายคอได้มากขึ้นเนาะสำหรับรายการนี้และถัดมาครับในวันที่หนึ่งสุดสัปดาห์ถัดไปจะเป็นการเล่นในบ้านและพบกับเอเวอร์ตันถัดมากลางสัปดาห์ครับจะมีเกมพรีเมียร์ลีกและนี่คือเกมสำคัญสุดๆเป็นบิ๊กแมตช์แรกของรูเบน อโมริมนั่นคือเกมวันพุธครับเวลาตีสามสิบห้า บุกไปเยือนเอมิเรตของอาร์เซนอลที่บอกว่านี่คือเกมสำคัญนอกจากมันจะเป็นบิ๊กแมตช์แล้วมันยังเป็นการที่พวกเราครับต้องเจอกับทีมในระดับหัวตารางซึ่งตรงเนี้ยถ้าเกิดเราตัดแต้มตรงนั้นได้เราก็จะมีโอกาสกระเตื้องตัวเองขึ้นไปแต่ถ้าเราทำแต้มตกหล่นเราก็จะยิ่งแบบดูหน้าอื้อหือจะไหวไหมเนี่ยกับพื้นที่ข้างบนจุดนี้คือจุดที่น่าสนใจและเป็นเกมที่แฟนๆรอคอยกันแน่นอนครับถัดมาสุดสัปดาห์ครับจะเป็นคืนวันเสาร์เที่ยงคืนเล่นกับฟอเรสต์ในบ้านไอ้ตรงนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันถ้าเกิดเอาสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยฟอเรสต์ก็ถือว่าอยู่ในระดับบนๆของตารางและถ้ายูไนเต็ดสามารถเอาชนะอาร์เซนอลหรือเอาชนะฟอเรสต์ได้ต่อเนื่องพวกเขาก็มีโอกาสที่จะกระดึบขึ้นไปในพื้นที่ข้างบนได้จากการตัดแต้มทีมบนนั่นเองนี่คือห้าเกมที่น่าสนใจมากๆและสำคัญมากๆสำหรับรูเบน อโมริมเลยก็ว่าได้มันอาจจะเป็นห้าเกมแรกที่แฟนๆยูไนเต็ดบางคนบางท่านอาจจะรู้สึกสบายใจหรือผ่อนคลายว่าเฮ้ยมันเป็นเกมที่เฮดโค้ชคนใหม่ของเราเพิ่งจะเข้ามานักเตะเนี่ยมันน่าจะทำผลงานได้ดีและมันมักจะมีนิยามที่บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เปลี่ยนผู้จัดการทีมผลการแข่งขันมักจะน่าพอใจแต่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้เนาะสำหรับแมนยูไนเต็ดยังไงมาตามลุ้นตามเชียร์กันต่อครับและนอกเหนือจากนี้ครับอีกสามเกมที่ก็ต้องบอกว่าน่าสนใจไม่แพ้กันจะมีเกมเยือนยูโรปาลีกครับไปพบกับวิกตอเรียพาวเซนแล้วถัดมาครับจะเป็นการเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมพรีเมียร์ลีกจุดนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเกมยากเหมือนกันนะถ้าเราไล่ย้อนสามเกมหลังสุดที่บอกมาก็คือจะมีเจออาร์เซนอลเจอฟอเรสต์แล้วก็เจอแมนซิตี้ไอ้โปรแกรมช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยผมว่ามันหินและมันโหดมากสำหรับอโมริมและถัดมาในกลางสัปดาห์หลังจากที่พบกับแมนซิตี้ต้องมาเล่นเกมลีกครับหรือคาราบาวครับเจอกับสเปอร์อีกแล้วเป็นเกมเยือนทำไปทำมาครับเกมในเดือนธันวาคมเนี่ยถ้าเกิดอโมริมเก็บผลการแข่งขันได้ไม่ดีไม่แน่เหมือนกันนะสื่ออังกฤษเนี่ยที่เขาเคยบอกกันว่ารูเบน อโมริมรับสื่อรับหน้างานการสัมภาษณ์มีการพูดคุยที่ดีลองมาเจอในช่วงเวลาแล้วผลงานถ้าเกิดมันไม่ดีขึ้นมาเนี่ยรอเลยครับสื่ออังกฤษพร้อมที่จะทิ่มแทงคุณแน่นอนก็นี่แหละครับคือโปรแกรมคร่าวๆของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในยุคของรูเบน อโมริมครับและนอกเหนือจากนี้ครับเมื่อวานก็จะมีอัปเดตครับมีข่าวที่น่าสนใจรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนออกมาว่าตัวเขาครับมีการคาดการณ์ว่าทางคริสเตียนเอริคเซ่นน่าจะออกจากสโมสรหลังจบฤดูกาลนี้เนื่องจากจนถึงเวลานี้ยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอหรือมีการพูดคุยกันเรื่องต่อสัญญาเลยเนื่องจากว่าคริสเตียนเอริคเซ่นครับเจ้าตัวจะสิ้นสุดสัญญากับแมนยูไนเต็ดในช่วงเดือนมิถุนายนปีหน้าก็คือสัญญาของเอริคเซ่นเนี่ยเหลือแค่ฤดูกาลนี้ฤดูกาลสุดท้ายอาจจะมีออปชั่นสามารถขยายเพิ่มเติมได้แต่ตัวโรมาโน่ก็เชื่อครับว่าน่าจะไม่มีการขยายการต่อเพิ่มเติมเนื่องจากด้วยนโยบายของ Ineos Group เองด้วยที่ต้องการลดอายุลงมาลด squad ลงมาให้มันกระชับมากขึ้นแล้วก็เพื่อเป็นการเติมผู้เล่นที่อายุน้อยกว่านี้เข้ามาในทีมมันมีโอกาสเป็นไปได้ครับที่นี่อาจจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายแล้วสำหรับคริสเตียนเอริคเซ่นกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ก็สำหรับมิดฟิลด์จอมทัพเดนมาร์กคนนี้ นิยามคำเดียวสั้นๆสำหรับแฟนๆยูไนเต็ดคือน่าเสียดายที่เราเจอกันช้าไปจริงๆเนาะและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่เราเอามาพูดคุยแลกเปลี่ยนหรืออัปเดตให้กันฟังถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ครับก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องแฟนบอลด้วยนะครับมีทั้งใน Facebook YouTube และก็ TikTok รวมถึงอีกอย่างหนึ่งตอนต้นอาจจะลืมไปผมชาติแฟนบอลนะครับเดี๋ยวจะหาว่าไม่แนะนำตัวกันอีก <laughs> สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับทุกคนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ